ป่านนี้นอที่ซื้อใส่ปลูกต้องเอานอดาบ ตามไปเบิ่งกัน นะครับ บ่มีหยังฟรี นี่แต่ของบานนี้การการเริ่มเขาสิเริ่มอย่างไรเขาเริ่มหน่อยไปหาหลาย อย่าไปเริ่มหลายมาหาหน่อย อย่างอยู่บ้านโนนสังวานเนี่ยผมเปิดโรงเรียนสอนเนี่ยผมให้ร้อยต้นคนหนึ่ง เรียนร้อยต้น เรียนเหรอ พอจบแล้ว ต้นหนึ่งมันก็สิมีนออยู่ประมาณสิบต้นสิบนอ ได้ ทุน
เอาหน่อไปขาย
คือบ่แล้วขยายนอแล้วปลูก นอเจ้าของแล้ว
ขายก็ได้ ขายก็ได้คือเก่า
นะครับประเด็นแรกประเด็นที่สองเนี่ยขั้นขั้นเกิดว่าเขาเริ่มหลายโพดนี่ เขาบ่ฮู้สังวาสมัน เขาบ่ฮู้สังวาสเขาจัดการบ่ได้ ยากอีก มันสิล่ม เพราะฉะนั้นมือใหม่ผมบอกว่าบ่บ่น่าสิเกินสี่ร้อย แต่ว่าสย ค้านอยู่ล่ะปัญหาผมเคยให้พันสองพุ่นว่า
เนาะ บ่บ่บ่
ไถดินไว้หลายเนาะ
ขายขายไปสามไร่พุ่นเนาะแต่ไม่ผมปลูกไร่เดียวก็บ่ปลูกแล้ว
อันนี้ก็คือคือหมายถึงว่า จังว่าเพิ่น เพิ่นปลูกหลายยังบ่ได้ตามทุกเดือน ตามเบิ่งเพิ่นทุกเดือนแก้ไขปัญหาให้ทุกเดือน คันเป็นจังซี่เขาแก้ได้เป็นจังซี่แก้ได้ เดี๋ยวนี้เขามี คู่อยู่ใกล้แล้วสองคู่แล้วนี่ นั่นคู่หนึ่งนี่คู่หนึ่ง ก็เฮ็ดน้ำเพิ่นไปนี่ล่ะ ของเพิ่นเพิ่นสิปลูกยามใดก็ นั่นบัดที่นี่เพิ่นปีนี้เพิ่นสิไว้ต่อ ไว้ต่อนี่คือ อย่าไปตองคือแปลงนี้คันตองคือแปลงนี้เป็นได
มันก็จั่งซั้นล่ะ
มันออก
มันก็จังซั่นล่ะติ
ออกกะยิบกะย่อยไปจั่งซั้นล่ะ
เต็ม
นะครับ เพิ่นสิไว้ต่อสองต่อสองนี่ก็สิลดต้นทุนลง หนึ่งพัน ก็สิบ่ได้ซื้อ สองค่าไถก็สิบ่ได้ บ่ได้ไถสามระบบน้ำก็สิบ่ได้วางซ้ำอีก คือเฮาหว่านแต่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยวิทยาศาสตร์จบ ถ้าตัดเอาเครือมาลดห้าเดือนมันสิออกปี เพราะมันบ่มีเวลาตั้งตัวเด้ ปกติมันหกเดือนมันสิออกปี หกเดือนนี่คือคือไรยังไงห้าเดือนคือไรยังไง คือเฮากำหนดว่าสิบมื้อใบพืชเทื่อหนึ่งบ่ มันสิฮอด สิบเก้า สิบห้า สิบห้าใบนี่สิบสามถึงฮอดสิบห้าใบนี่มันสิเป็นสาว
มันสิสามารถเอาต้นตอได้จักปีครับ
ก็แล้วแต่เฮาบำรุงรักษานี่แล้วแต่บักปุ๋ยคอกนี่ กับน้ำ
ถ้าเราเลี้ยงดีคือก็ไปเรื่อย
ครับ มันก็ได้ฮอดสามต่อสี่ต่อพุ่นละ แต่ว่าการไว้ต่อนี่คือต้องไว้ต้นเดียว ต้นอื่นขึ้นมาคือตอนเบิด คันบ่ไว้ต้นเดียวมันเด่น หมากมันก็สิน้อยเครือก็สิน้อย นะครับ นี่ปุ๋ยปุ๋ยสูตรปุ๋ยที่ต้องใส่นี่ ใส่ทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็ใส่กิโลหนึ่งละไร่หนึ่ง คำว่ากิโลหนึ่งก็คือไปน้ำน้ำปล่อยน้ำน้ำมันละลายน้ำสูตรหยังสูตรยี่สิบเสมอหรือสูตรใด
ยี่สิบครับ ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ
ตอน
ปุ๋ยปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำ เอา เวนยูรี่ดูดไป นะครับ เดือนที่สองก็สองกิโลเดือนที่สามก็สามกิโลไปแล้วเดือนที่สี่ก็สี่กิโลเลยผู้ใหญ่ก็กินหลายเด็กน้อยก็กินน้อย ต่อไรนี่
อันที่แปดเลยครับ
เดือนที่แปดก็หลายขึ้น
แปดกิโลอยู่
บ่หลา ต่ออาทิตย์ต้องให้ทุกอาทิตย์เด้ บ่แม่นไอ้นั่นแต่เราก็ต้องวางแผนว่าช่วงไหนเราสิให้เรา นะครับ วางแผนต่อ ปุ๋ยนี่โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณต้นละกิโลนี่ละ บ่หลาย นะครับ พอฮอดสิบสามเดือนเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนสูตรเป็นเท่าใด
แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
เอามา
นะครับ
เดี๋ยวเอามา
พอมันตกปีแล้วก็ เปลี่ยนอีก สิบแปด สี่หกศูนย์นี่โลหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสิบสองโล ใส่ทุกอาทิตย์เพื่อน นะครับ ใส่ทุกอาทิตย์เพื่อน แต่ว่าใส่เท่าหน่อยเพราะใส่หลาย แต่ว่าการใส่บ่เนี่ยหลังจากฝนตกแล้วหอยศอกป๊าบหลด ต้นใดบ่งามก็หอยศอกไปโลด การที่เขาสวนกล้วยนี่หนึ่งมีดต้องมีไปนำตลอดสองปุ๋ยต้องหอยศอกไปนำตลอด ต้นใดบ่งามใส่เลย เลงมันทันกัน คันบ่ทันกันในต้นน้อยหมู่บางมันบ่ได้บ่ได้ มันสิบ่ได้นั่นนำเขาบ่ได้ผลผลิตนำเขาเพราะฉะนั้นต้องเล็ง บ้านในการปลูกก็ต้องคัดน้อยอีกด้วยบัด น้อน้อยก็ใส่แถวนี้ น้อยใหญ่ใส่แถวนี้คัดคัดให้มันขนาดใกล้เคียงกัน นะครับคันบ่คัดก็อีกละเป็นหัวช้างหัวม้า นะครับ คืออายุนอมที่บ่ต่างเอ้มันสินั่นกัน อายุนอที่มันหลายบ่หลายเฮาเบิ่งใบมันล่ะ คันใดใบดาบก็แฮ่งดีหลาย นะครับ ทีนี้การที่สิเฮ็ดบัด พอห้าเดือนมันสิฮอดพฤษภาคมบ่ฝนก็สิเริ่มตกเด้อบัด พอฝนเริ่มตกปั๊บ ได้ไนโตรเจน ได้ธาตุอาหารจากฟ้า มาสามตัว ลงในดิน งาม ไปเบิ่งยอดตำนินกับยอดไอ้ผักปังโลดอวบเป็นตาหน่ายคันฝนตกใหม่ๆกล้วยเฮาคือกัน นะครับ คันเร่งก็เร่งคัน คันมันบ่งามก็เร่งช่วงนี้แล้วช่วงหัวฝนนี่แหละ คันบ่ทันฮอดสิบห้าใบเร่งอย่างเดียวหัวซักหัวขม คันไปฮอดกลางกลางฝนแม่นเร่งบ่ได้เร่งบ่ไป นะครับ แต่หน้าแล้งบัดนี้ หน้าแล้งที่เราปลูกป่าแล้งไปนี่ สิ่งหนึ่งก็คือความชื้นในดิน คันมีฟางก็เอาฟางคลุม ฟางคลุมนี่คุมความชื้นในดินได้พร้อม เปื่อยมาไอ้ฝนตกมาใส่ น้ำจากฟางไปเลยเป็นเข้มๆวันหนึ่ง แม่นบ่ คันเข้มนี่คือเป็นด่าง ดินถ้าเป็นกรดมันก็จะไปแก้เป็นกรดเป็นด่างอยู่ในดินพร้อม คันฟางเปื่อยเป็นได้เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินพร้อม เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน เติมกันไปนำ นะครับ บาดนี้หากหากก็สิลอยอย่างเทิงพี่ หากกล้วยซุมมันกินอาหารบ่ได้บ่ได้ดำดินอยู่เลยมันลอยอย่างเทิงพี่ คันเราปกฟางเนี่ยมันก็หากมันสิลอยอย่างเทิงเราหว่านปุ๋ยมันก็ได้กินได้เลย คือกันกับหากยางเราล่ะ ซุมทั้งใต้มัน มันค้ำไว้ซื่อแต่ซุมมันกินอาหารซุมแดงๆทั้งหน้า
ก็คือการปลูกเนี่ยบ่ได้รองพื้นเลยบ่ครับ
บ่ หว่านเอาเราปลูกแล้วเราหว่านเลย โดยเฉลี่ยสอบหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ถึงหกต้น เราหว่าน
ก็หลายเติบ
หว่านในแปลงเลย
หลายเติบตอนนึง
อันห้องก้นหลุมสิไปห้องไหนขุดสองบาทบักจกหนึ่งเนาะปลูกบาทปลูก บ่ได้ขุดลึกเด้บ่ได้ห้าสิบคูณห้าสิบได
อืมขุดลงไปถมมาเองนะ
สองบาทบักจก เท่านั้นเอาเท่านั้น นะครับ บาทนี้พอฮอดมาฮอดสามเดือน เราก็ห้อยปุ๋ยเม็ดเดียวอ้อม อ้อมแล้วกบโคนมัน คันบ่กบโคนเป็นไดหน่อก็สิบ่หลาย
นึกถึงแต่ธีรศักดิ์ยามหัวโล้น
คันมันขึ้นโคนมันก็สิล้ม
นิติศักดิ์ พรหมตา
นะครับ
พรม
ต้องกบโคนกำจัดวัชพืชพร้อม
พอพานรอเรือมอม้าตอเต่าสระอา
อันนี้คืองานที่สิเฮ็ด งานอีกงานหนึ่งก็คือการแต่งใบ แต่งใบ ซุมใบที่เป็นโรคซุมใบที่แก่เราก็แต่งออกซุมใบที่บ่ถูกแดดก็แต่งออก นะครับ การแต่งใบนี่ ต้องเฮ็ดให้จำลำต้น นะครับ
เราสิมีกำหนดบ่ว่าจ่งไว้จักใบครับ
บ่น่าสิต่ำกว่าแปดใบต้นหนึ่ง นะครับประมาณแปดใบ คันสิบใบได้แฮ่งดี นะครับ อันนี้คือการแต่งทาง
คนจัง
เป็นหยังคือแต่งออกเพราะว่า แต่งแล้วมันก็สิ ลงไปพื้นมันก็จะเป็นปุ๋ย ต้นกล้วยต้นหนึ่งสิได้อินทรีย์วัตถุประมาณสิบกิโลต่อต้น ที่เขาตัดทั้งงอทั้งใบทั้งต้นทั้งอย่างนี่ลง ใส่ในดินห่อน อินทรีย์วัตถุ เป็นหยังคือต้องเน้นเพราะว่าดินสิดีคือต้องมีอินทรีย์วัตถุหลาย นะครับ บ้านนี้มองกล้วยมัก มันมัก มันมักจังไดมักหินแห่ นี่หินแห่คือหยัง
หินแห่ หินมัน
หน้าบ่มีก็บ่งามแล้วเนาะหน้าบ่มีหินแห่
แห่แล้ว อะไรรถแห่แล้ว
เป็นหยังคือหินแห่เพราะหินแห่มันเป็นก้อนใหญ่บ่ มันสิมีช่องว่างอากาศหลาย ครับ มันสิบ่คือยังดินเฮาธรรมดา
มีดินเลย
ของข่อยบ่มีดินเขามีแต่ดินเขามีหินแห่แหมสิเฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้
เออเก่าได้คือกันล่ะแต่ก็ต้องยกร่องแต่หมองมันมักแท้คือหินแห่
จะมีลูกสาวเขามีลูกชายผสมกันบ่ได้ติ
ต้องหินแห่ นะครับ เรายกร่องนี่ก็ต้อง บอนยกร่องคือเฮาสิปลูกผักได ต้องยกร่องกว้างๆเพราะหากมันไปทั่วเลย
ลองกว้างๆปี
ครับ บอนจะรอดซ้ำนี่ละว่าซั่นปลูกไปรอดบ่แม่นนี่แค่โพดนี่
หน้าแค่นี้แคบเกินไป
แค่โพด
ต้องกว้างประมาณนี้ใช่ไหมประมาณ
แปดเมตรหกเมตรแล้วแต่หกเมตรก็สิได้ สองแถวคันแปดเมตรสิได้เอ้ได้สี่แถวแปดเมตร นี่ต่างกัน
ข้าวปาดอย่าง
แปดเมตรสิได้สี่แถว ครับ <coughs> บ้านในการวางระบบน้ำ ระบบน้ำเนื่องจากว่าเป็นสายน้ำหยด คันแม่นนั่นก็แม่นสายยางหัว บ้านฮ้อน สายยางหัวคันมันดันขึ้นโน่นนั่นสิเป็นไหนมันก็สิออกว่างนี่เราเบิด น้ำมันบ่ไปเราไปโน่น ความหมายอย่ามันดันขึ้นโน่น การว่าง ระบบน้ำไม่ให้เกินยี่สิบต้น ที่มันหยดไป
ความยาว
ข้าง มันเกินยี่สิบต้นในต้นไปมันบ่ได้ น้ำมันเบิดก่อน มอมอสิบห้าต้น คันแถวนี้สามสิบต้นเขาก็พาเครื่องรถ ข้างละสิบห้า <coughs> มันสิพอดี ไปกระถึง คันน้ำบ่ถึงเป็นได้สอยอไงบ่
น้ำบ่ถึงมันก็บ่ใหญ่
ปลูกผักก็ขึ้นดีอยู่ขี้งัวก็ใส่หลายอยู่ขี้หมูก็ใส่หลายอยู่มันไงคือบ่ใหญ่หัวหน้าว่าติ ฝนตกมาใส่เป็นได
ผมต้องมาใส่
ปึ๊บข้าวเดียวขึ้น
ขึ้นเทื่อเดียว
มันบ่พอน้ำ อ๋ออันนี้คือคือความหมายที่ ที่น้ำบ่ถึง เป็นประมาณนี้ ที่นี่ตัวตัวน้ำเป็นหยังคือใส่น้ำหยดพอพอแรงน้ำเขาเป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลบ่อหนึงนี่คุ้มได้แค่สองไร่ คือแปดร้อยต้นนั่นเอง เป็นหยังนะพ่นเราคือยังต้องจ่อสองบ่อ บอนว่ามีเงินหลายเลยเพราะมันคุ้มในเท่านั้น สองไร่ก็คือแปดร้อยต้น
คือดึงจากตรงนี้ไปนู่นเลยไม่ได้พัก
ไปขึ้นหอมองเดียวกันละ
หอก่อน ไม่เห็นแห
แต่ว่ามันก็มีท่อไปที่พี่ละ หอให้ไว้หมดเดียวก็ได้
เฮ็ดจักสามไร่แต่ว่าน้ำบ่อเดียวเลย
บ่เดียวมันบ่น่าสิพ่อพ่อหมาย
แต่คิดว่ามันมันสิพออยู่มันไหลแห้งอยู่
พอจุวิจูวางนี่ปริมาณเบิ่งปริมาณน้ำของพ่อ ท่านของน้ำพ่นอยู่บ่อนี่ขาด
ขาดปีแล้วมานี่ขาด
ขาด กันบ่อนั่นบ่อสู้นี่เรียบร้อย การเจาะน้ำการเจาะน้ำ ธรรมชาติต้องเบิ่งหยัง เบิ่งโพ่นเป็นหลัก มองใดมีโพ่นนี่เจาะข้างโพ่นล่ะ น้ำมันสิไหล
โจข้างโพ้น สมพ่อแม่นอยู่หน้าหมอ
มันบ่มีพ่นไปหาซื้อพ่นบ่
บ่อึดวันนี้สิรู้แล้ววันนี้สิจอหม้องใด
เล็งเล็งหาหมองโพ่นรถ
นี่แหละค่ะโพ้น
เกียร์ดินไปเลยไปลงเลยบ่
บ่
เกียร์ดิน
มันอยู่ละโพ้นน่ะมันน้ำหลาย
นี่พ่นไปหา
เพราะว่าปวกมันสิไปเฮ็ด ไปเฮ็ดนี่คือระดับน้ำใต้ดินมันสิสูงปวกมันโหกว่าเฮาอีก
ความชื้นมันสิไหล
ครับ ความชื้นบ่หลายปวกบ่อยู่ได
คุณพ่อขอจอสามบ่บ่มีพ่นมันเลยบ่มีน้ำ
แบกพ่นไปไว้บ้าน
ว่ามันอยู่บ้านคนเยอะ
แบกพ่นไปไว้ดิ
จอสามบ่หัวหน้าปีนี้ แต่ว่าบ่ได้น้ำเลย แข่งกับข้างเธอเลยไปทงฟ้า
สังเกตเบิ่งพ่นเป็นหลัก
อ่า
นะครับ
บ่อยู่หันมีสามบ่แต่ว่าใส่ไฟฟ้า
แต่ว่า
หาเงินซื้อโซลาร์เซลล์บ่ได้
หอทาง มองเดียวก็ได้มองมันสูงแต่เฮาเอา
อ๋อ
เฮาสูบไปใส่หอเดียวนั่นล่ะ
สูบไปใส่หอเดียว
ครับบ่ต้องไปเฮ็ดหลายหอ
บ่หอบ่ได้แล้วค่ะ มันว่างมาจำเงินกันไว้แล้วรอแต่เขาสิมาจกให้ นี่ล่ะเขาหน้าปลาแล้วอีกบ่อที่สี่
ต้องบ่ต้องไปเฮ็ดหลายหอ